วันนี้พบกับโหนนอกกระแสอีกเช่นเคยนะครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับ มาพูดถึงไฝมหาเสน่ห์ ไฝเจ้าอารมณ์นะครับ แล้วก็ไฝที่จะมัดใจสามีให้อยู่หมัด ซึ่งผู้หญิง ลองเปิดดูนะครับ <laughs> ตรงหน้าอกของตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพนี้นะครับ นี่เป็นไฝมหาเสน่ห์นะครับ ก็จะดึงดูด เพศตรงข้ามแล้วก็มัดใจสามีนะ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่มีไฝแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็เรื่องบนเตียงอย่าให้ว่างเว้นนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความปรารถนาอย่างแกร่งกล้า แล้วก็ ผู้ชายใดได้ แฟนหรือภรรยาที่ มีไฝตรงนี้นะครับ ก็ต้อง บอกได้เลยนะครับว่า เรื่องบนเตียงอย่าให้ขาดนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เป็นเรื่องจริงลองสังเกตดูได้ครับว่า แฟนตัวเองภรรยาตัวเองที่มีไฝตรงนี้นั้นมีความมากปรารถนาด้วย เรื่องบนเตียงมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็ เธอจะหิวเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีความต้องการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะค้าขายหรือว่าจะ ทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีนะครับ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี แล้วก็ เหมาะนะครับ ถ้ามีไฝตรงนี้ก็จะเหมาะกับ ค้าขายทำธุรกิจแล้วก็ติดต่อประสานงานนะ ติดต่อนะกับ ลูกค้า หรือว่าเวลาจะต้อง ไปดีลงาน เวลาต้อง ให้ใครเซ็นเอกสารอะไรให้ที่จะต้องลงนามลงสัญญาซึ่งกันและกันเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยก็ ให้คนที่มีไฟตัวนี้ไปเนี่ยก็รับรองงานนั้นจะได้นะครับ เรียกว่ามากด้วยมหาเสน่ห์นะครับ ก็ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี แล้วก็เป็นไฟที่เกิดมาพร้อมกับ พรสวรรค์ ก็จะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทุกข์ร้อนนะครับ เป็นคนที่ร่าเริงนะครับ แล้วก็จะมีพลังชีวิตในตัวเองสูงนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูงมากนะ คนที่มีไฟอยู่ตรงอกตรงนี้ แล้วก็เป็นคนเจ้าอารมณ์เจ้าเสน่ห์ เรียกว่า ถ้ามีมุกก็คือนอกจากหน้าตาที่ ดีแล้ว ผิวพรรณดีแล้ว นอกจากนั้นยังมีเขาเรียกว่า มี บุคลิกพิเศษนะที่ดึงดูดต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้าม ซึ่งถ้าใครได้ เห็นก็จะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์ มีความพิเศษนะถึงแม้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหน้าตาไม่ดีผิวพรรณไม่ดีแต่ว่า พอได้พูดคุยได้สนทนา หรือได้ เข้าใกล้ ก็จะโดนเสน่ห์ ดึงดูด หรือแม้แต่เพื่อนพ้องก็จะมากด้วยเพื่อน มากด้วยบริวาร มากด้วย คนเป็นที่รักนะครับ นี่ถ้าจะเล่นการเมืองหรือเป็นผู้ ประชาชนหรือเป็นผู้ที่ จะต้องลงสมัคร อะไรต่างๆเนี่ยก็ แม้แต่หัวหน้าชั้นหัวหน้าห้อง ก็จะมีความโดดเด่นมีความพิเศษ มีความ ที่ไม่เหมือนใครนะเป็นที่ต้องตาต้องใจของมหาชนนะ เพราะนั้นนี่ เป็นไฝพิเศษ บางคนก็ไม่มีก็ไปสัก ไปหามาเพิ่มหามาใส่ ไฝมหาเสน่ห์ตรงนี้นะครับก็ อันนี้พูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับจะมีไฝของลิซ่าตรงนี้ก็มีนะครับตรงคอ หรือเห็นไหมก็จะโด่งดังส่งผลให้ นิยมชมชอบคน ชื่อเสียง กว้างไกลนะไฝตรงนี้ ทีนี้มาพูดถึงไฝตรงนี้จะเน้นแค่เรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็คือต้อง ผู้ชายที่ได้ไปก็ต้อง บอกได้เลยครับ การบ้านอย่าให้ขาดแล้วก็ต้อง ได้เรียกว่า เหมือนกับถึงพริกถึงขิงอ่ะนะก็เรียกว่า ต้องสมส่วนกันเป็นสมดุลเหมือนกับ หญิงคนนี้ก็จะเป็นธาตุไฟผู้ชายที่มาก็ต้อง ดับไฟให้ได้นะ ดับไฟ อันเกิดจากความเร่าร้อนเกิดจากความปรารถนา เราก็ต้อง มี ผู้ชายก็ต้องมีความปรารถนาที่ ค่อนข้างที่จะแรงกล้าพอสมควร เรียกว่า เหมือนกับ ไฟกับน้ำมันเนี่ย มันต้อง ไปควบคู่กันนะ คือคอยเติมเหมือนไฟจะมอดก็เติมน้ำมันไปก็ไฟก็ลุกโชนอีกนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นย้ายขาดเรื่อง บนเตียงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรขาดเลยก็คือ ต้องระวังเรื่องความมหาเสน่ห์ของเขาต้อง เชื่อใจนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเขาจะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีนะ สามีก็ต้องหนักใจหน่อยนะครับเพราะว่าไปไหนก็จะ ชายอื่นๆก็จะ ชายตามอง ก็จะมองมาที่เธอนะ แล้วก็อาจจะทำให้ เราเองก็หึงหวงเรื่องปกติแต่ถ้าเข้าอกเข้าใจกันก็จะ ดีนะครับ นั่นอันนี้ก็คือขอเตือนเอาไว้สำหรับคนที่มีไฝมหาเสน่ห์อยู่ตรงเนินหน้าอกตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยในเรื่องของ คู่ครองเหนื่อยในความหึงหวงเหนื่อยในกับ ผู้ชายที่จะต้อง แวะเวียนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็จะแวะเวียนมาหากันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือไฝ ตรงเนินหน้าอกนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าเรามีไหมวิธีแก้นะครับ ก็ ต้องบอกได้เลยว่า ก็ต้อง มัน ให้รู้จัก ความพออกพอใจเพียงพอนะครับ นี่ครับต้องการก็ปรารถนาก็สามีเดียวนะครับ ผัวเดียวนะครับ สามีเดียวผัวเดียวนะครับ ก็อย่าไป ทำให้สามีของเราต้อง มีความเคลือบแคลงสงสัยด้วยเจ้าเสน่ห์ของเรานะ ส่วนผู้ชายที่มีผู้หญิงที่มีไฝตัวนี้ก็เราก็อาจจะเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง เพราะว่า แกก็จะเอาใจเก่งนะครับ ก็จะเป็นคนที่ เอาใจสามีเก่ง แล้วก็ เหมือนไก่แจ้นะครับ <laughs> ก็หยอกล้อกันนะครับ แล้วก็จะทำให้ชีวิตคู่มัน มีความสุข ใครได้ไปก็จะมีความสุขกับ ความรัก รู้สึก อิ่มด้วย ความ ราคะตัณหา อิ่มด้วยเชื้อแห่งไฟ ไฟคือราคะนี่แหละ ก็จะอิ่ม รู้สึกมันซาบซ่าน รู้สึก ฟุ้งซ่านตลอดนะ แล้วเธอเองก็จะ มีพลังในตัวเองสูง มีพลังชีวิตตัวเองสูง อย่างนี้ถ้าให้ลูกก็จะให้ลูกดีด้วยนะครับ ถ้ามีลูกก็ลูกก็จะได้ดิบได้ดี ลูกก็จะ เป็นคนที่ มี ความเชี่ยวชาญ มีความเก่งกาจนะ เพราะว่า เธอมีพลังมีไฟนะมากทีเดียวนะ อันนี้คือไฝมหาเสน่ห์ ไฝที่ โปรดปราน ไฝที่ทุกคนควรมี ส่วนไฝที่อื่นๆก็ถ้าจะเป็นยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไป ใครสนใจที่จะดูเรื่องไฝดูเรื่องลายมือดูเรื่อง อื่นๆ ก็ฝากกดติดตามในช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพยายามหาเวลามาอัพคลิปโหลดคลิปนี้บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ โหนนอกกระแสก็ เป็นผู้ ที่ ดูไฝดูลายมือดูเบอร์โทรดูเช็คสุขภาพเบอร์ได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับ ผู้ที่มีชื่อเสียงมาก ก็เลยไม่ขอเปิดตัว ก็จะ ให้ปิดตัวไว้อย่างนี้แหละนะครับ ก็มาให้ความรู้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราก็ประดับสติปัญญาเอาไว้ เชื่อ5ไม่เชื่อ5นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ เราก็จะได้ประดับสติปัญญาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆไปดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไป ดังนั้นก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมรับฟังจนจบ